โอ้โห จะลองใช้กฎใหม่แล้วนะครับ มีการเปิดเผยว่าอังกฤษนะครับ อาจจะลองใช้กฎซินบินใน เอฟ เอ คัพซีซั่นหน้านะ อันนี้รายงานข่าวจาก The Times นะครับ บอกว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษอาจจะนำกฎซินบินมาทดลองใช้ในเกม เอฟ เอ คัพฤดูกาลหน้า กฎซินบินเนี่ยจะทำให้ผู้ตัดสินสามารถไล่นักเตะออกจากสนามได้เป็นเวลา สิบ นาที หลังมีการถกเถียงผู้ตัดสินหรือการทำ Technical Foul คาดกันว่าทาง ไอ เอฟ เอ บี นะองค์กรที่ดูแลการแข่งขันของฟุตบอลเนี่ยจะไฟเขียวให้มีการนำกฎซินบินมาใช้ในฟุตบอลอาชีพในการประชุมเดือนหน้าเลยนะ และรายงานก็บอกว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษพิจารณาที่นำซินบินมาทดลองใช้ในเกม เอฟ เอ คัพทั้งฟุตบอลชายและก็ฟุตบอลหญิงในซีซั่นหน้า กฎนี้ถูกคาดหมายว่าจะเป็นตัวช่วยลดการถกเถียงกับผู้ตัดสินหรือการตัดฟาวล์ที่น่าเกลียด หลังจากประสบความสำเร็จกับการทดลองใช้ในระดับสมัครเล่น และฟุตบอลเยาวชนทั้งในอังกฤษรวมไปถึงประเทศเวลส์ ไอ เอฟ เอ บี นะครับจะอนุญาตให้มีการทดลองใช้กฎในฟุตบอลระดับที่สูงกว่านี้ และจะขึ้นอยู่กับสมาคมฟุตบอลแต่ละแห่งว่าจะตัดสินใจใช้กฎนี้หรือเปล่า หนึ่งในตัวอย่างที่ดีสำหรับกฎซินบินคือศึกยูโร สองพันยี่สิบ นะครับนัดชิงชนะเลิศที่จอร์จิโอ คิเลนี่เนี่ยจงใจดึงเสื้อของบุคโยซาก้าเพื่อตัดฟาวล์และเขาได้รับแค่ใบเหลือง ยังไงก็ตามภายใต้กฎซินบินนั้นคิเลนี่จะต้องออกไปอยู่นอกสนามเป็นเวลา สิบ นาที และทำให้อิตาลีต้องเล่นกับอังกฤษโดยที่เหลือนักเตะเพียงแค่ สิบ คนทางด้านของปีแอร์ลูจิคอลิน่าครับหัวหน้ากรรมการของฟีฟ่าเองสนับสนุนให้นำกฎซินบินมาใช้โดยบอกว่าที่เราคิดคือเริ่มต้นดำเนินการโดยไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้คนที่เกี่ยวข้องกับการทดลองได้มีระเบียบการไว้ใช้ ในความคิดของเราคือทำให้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ การทดลองในการแข่งขันระดับรากหญ้านั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ตอนนี้เราพูดถึงฟุตบอลในระดับที่สูงขึ้นในฟุตบอลระดับอาชีพ หรือแม้แต่ฟุตบอลอาชีพในระดับสูงๆโอ้โห เราก็ต้องมาตามกันต่อว่ากฎนี้จะได้ใช้ตอนไหนนะครับ เราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอเอากฎซินบินมาใช้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เกมดูขัดจังหวะหรือเปล่านะครับ ก็มีหลายเสียงหลายการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับกฎซินบินก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับ